เพราะว่าโรงเรียนนี้ดีและไม่มีการติดยาเสพติด และก็ป้องกันได้
เพราะว่าสนุกแล้วก็มีเพื่อนเยอะค่ะ
เพราะไม่จ่ายค่าเทอมครับ มีเพื่อนเล่นเยอะแยะมากมาย สนุกมาก
เพราะมีครูที่น่ารักค่ะ แล้วก็สอนดีดูแลเด็กดีค่ะ
เพื่อนดี อาหารอร่อย บรรยากาศดี แล้วก็รู้สึกว่าเรียนที่นี่เรารู้เรื่องมากกว่าไปเรียนที่อื่น
เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ดีครับ แล้วมีคุณภาพครับ ถึงจะไม่ใหญ่มากแต่ก็มีคุณภาพในการสอนครับ
โรงเรียนนี้มีแต่เพื่อนดีๆ มีแต่คนน่ารัก friendly น่ารักมากๆเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็มีครูใจดี แล้วก็มีครูที่แบบใจดีใจดีมากมากมากๆแล้วก็มีห้องยูซูให้เราแบบมาหาความรู้ มีสนามเด็กเล่นให้เราเล่น มีอาหารกลางวันฟรีให้เรา มีสหกรณ์ให้เราเยอะแยะ มีเพื่อนมากมาย
เพราะว่าโรงเรียนที่นี่สะอาดและอาหารอร่อย ทุกทุกทุกอย่างสะอาดและทำใหม่ทุกวัน
เพราะว่าโรงเรียนที่นี่เป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้เด็กที่ไม่มีเงินหรือว่าไม่มีค่าเทอมส่งให้ลูกเรียนสามารถสามารถส่งเรียนที่นี่ได้เพราะที่นี่ไม่เสียค่าเทอม และยังมีตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็กพัฒนาถึงม สาม โรงเรียนปกติทั่วไป จะมีแค่ที่เปิดโอกาสนะคะ จะมีแค่ป หนึ่ง ถึงป หก แต่ที่นี่มีถึงอนุบาลศูนย์เด็กเล็กพัฒนาถึงม สาม หนูคิดว่ามันเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่คนที่ไม่ที่ด้อยโอกาสที่จะส่งลูกหลานมาเรียน สามารถส่งมาเรียนที่นี่ได้ค่ะ
หนึ่งอยู่ใกล้บ้าน
ครับ
สองก็ก็ดีอ่ะครูเอาใจใส่แบบมันดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิด
ที่นี่มันใกล้ที่สุดแล้วก็สะดวกค่ะ เพราะยายขับรถไม่เป็น ยายเดินมารับทุกวันค่ะ
อ๋อครับแล้วที่นี่การดูแลเอาใจใส่คุณครูเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ดีค่ะ ถูกใจไม่มีปัญหาอะไร สะดวกสบายอีกต่างหากค่ะ
ครูก็สอนที่ดีอ่ะเดินทางที่ดีค่ะอ่าหลานมาเรียนอยู่นี่ห้าคนหกคนละ
อืม
เจ็ดคน
อืมแล้วประทับใจอะไรอีกไหมครับที่นี่
ถ้าคุณครูเป็นแบบสอนดีอ่ะแล้วรู้แบบผู้ปกครองมารับอะไรเงี้ยก็เออดีอ่ะดีทุกอย่างอะนะว่าอะไรก็อ่า
มันอยู่ใกล้บ้านดี ครูก็ดูแลดี
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ มันก็พอไปมาได้นะ ถ้าไปที่อื่นก็ไกลต้องเสียค่ารถค่าเรือ อันนี้เราไปส่งเองมาส่งเองได้ มารับได้ ครูก็ก็ให้ความร่วมมือดี ดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดี